อันนี้ก็จะมารีวิวในการประกอบชุด จะเป็น ไฟโคมไฟที่กลางสนามครับมันเป็น หลอดนีออนที่มีชุดประหลาดสตาร์เตอร์ แบบระบบรุ่นเก่านะ บางครั้งพ่อบ้านจำเป็นครับ ช่างติดตั้งไปแล้วหลอดไฟเสื่อมสภาพหรือเสียหายอะไรเงี้ยต้องการเปลี่ยนชุดใหม่ เป็นชุดไฟสนามอะไรครับไฟนอกบ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้ฮะวงจรข้างในนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นบัลลาด แล้วก็สตาร์เตอร์ ก็จะเป็นหลอดไฟโอเคชุด ที่ยังอยู่ในกล่องที่ซื้อมาใหม่มันจะมีขามีอุปกรณ์มาให้พร้อมเลยนะฮะ เดี๋ยวน้อง จะทำการแกะให้ดูนะครับว่า ข้างในมันจะเป็นยังไง อยู่กับพ่อบ้านนี่ต้องจำเป็นต้องทำเองฮะหาช่างไฟไม่ได้ครับ เราแนะนำวิธีการประกอบ ก่อนชุบโคมไฟก็จะมีหน้าตาแบบนี้ฮะ เดี๋ยว ให้ดูนะฮะ
ติดอะไรวะ
เราค่อยตัด อันนี้ก็ออกมาจากกล่องแล้วนะครับ ออกจากกล่องแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ ชุดโคมไฟ ก็ยก แกะฝาครอบออกก่อนฮะแยกต่างหากก่อน ดูระบบวงจรนะครับ ตรงนี้เราต้องไขน็อตก่อน ตัวนี้คือรูยึดมี2รู เราต้องใช้ นี้ รูเล็ก2รูนี้ เราจะพลิกด้านกลับมา มันต้องอยู่ด้านหลัง นี้ แล้วก็เอาไว้ใส่น็อต พวงวัดไฟการขัน ให้แน่น โอเค หลังจากนั้นพอเราประกอบบัลลาดเข้ากับโครงสร้างของโคมไฟ สายเส้นนี้เราไว้ก่อนไม่ต้องไปตัดมันไม่ต้องทำอะไรเลย ตัวนี้ แล้วก็ เส้นนี้ จะต้องตัดเพื่อทำการให้เข้าบัลลาดในรูแรกรูลายฝั่งนี้รูไฟตรงนี้นะ อุปกรณ์ที่เรามีนี่แหละ ต่อสายไฟ
ปอกเสร็จแล้วเราก็แหย่ จะมีรู แหย่มันเข้ารู
ตัดเดี๋ยวให้สายไฟมันสั้นกว่านี้นิดนึงเพราะว่ามันจะมาโดนโครงสร้าง ของ
ยากไปเหรอ
ยาวไป นี้ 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 ทำเลย ทีนี้ จะเป็นอีกเส้นหนึ่งที่เราตัดออกมาจาก ที่เราต่อนี่ก็จะเป็น terminal ต่อสายไฟอันนี้เข้าก่อน เข้าหนึ่งเส้น
ฝั่งนี้ อืม
แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะออกอย่างนี้ ต่อเสร็จจะเป็นอย่างนี้มาดูตัวอย่างวงจรมันจะวิ่งแบบนี้
โอเค
เข้าใจ ต่อตัวอย่างที่ให้ทำให้ดู บ้านมือใหม่ ง่ายเลย
แล้วก็ตัวนี้
ตัวเข้าสายไฟ วงจรก็คือ จากที่วงจรไฟที่มันมากับโครงสร้างที่มาครั้งแรกก็คือจากตรงนี้ เราก็ทำการตัดออก อันนี้เข้าเส้นนี้ มา
ต่อไป
สีเลย อันนี้ก็จะเป็นไฟจากไฟบ้านไฟเส้นหลักเส้นเมน
ต่อผิดไม่ติดใช่ไหม
ใช่ อาจจะมีควันเล็กน้อย
เอาแบบมีควันหรือแบบไม่มีควัน ใช่เปล่าพี่
นั่นใส่เลย ไฟใหญ่โต อันนี้เป็นการจำลองทดลองการต่อก่อนใช้งานจริงนะครับ เพื่อเช็คดูว่าอุปกรณ์หรือว่าอะไรชิ้นส่วนตัวไหนมันมีปัญหาหรือเปล่าก่อนขึ้นติดตั้งครับบางทีติดตั้งไปแล้วจะลำบาก หรือในกรณีซ่อมแซมหรือว่าซ่อมบำรุงเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อขั้นตอนต่อไปก็คือใส่สตาร์เตอร์ด้านหลัง ก็เลยเสียบปลั๊กไฟใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะบอกให้ใส่ โอเค ชุดนี้หลบก่อนนะครับ มันจะแก๊ปนึงโอเคหลังจากนั้น
มันก็เชื่อม
อุปกรณ์ก็คือประกอบเสร็จหมดแล้ว วงจรไฟก็เรียบร้อยแล้วฮะ สายที่เป็นสีเทาที่มาจากกับสตาร์เตอร์เราไม่ต้องตัด มาตัดเส้นสีขาว จำเข้าบาลาด1ทาง1เส้น แล้วก็ จะมีเส้นที่เข้าไปวิ่งเส้นสายสีแดงคือเส้นสายไฟ อันนี้เป็นตัวเป็นสายดินเข้า หลอดไฟครับแล้วก็หลังจากนั้น เรามีการทดลอง ทดสอบเปิดไฟ หลอดไฟ โอเค นี่ก็จะเป็น โอเค เราลองมาทดสอบดูว่าไฟใช้ได้ไหม โอเคครับ สรุปก็คือวงจรที่เราต่อก็คือสำเร็จก็ใช้ได้นะครับ ก่อนใช้งานจริงก่อนขึ้นไปติดตั้งประกอบว่า ต้องลองใช้งานก่อนว่าใช้ได้งานจริงครับโอเคครับ งัดลงให้ประกอบแล้วก็ใส่ฝาโคม ขั้นตอนประกอบนะครับ
ต้องติดสายไฟอย่างนี้
แล้วก็ใส่น็อต2ตัว กรอบก็มีน็อต2ตัวครับน็อตยึดโคมไฟครับ การขันให้แน่น ยัด สายไฟ
แล้วก็ใส่หลอด
ก็ประกอบฝาโครมได้เลย
ยังใส่หลอดอันนี้
ฝาท่อปิด เดี๋ยวบางครั้งบางทีเราต้องแก้ไขด้วยตนเองครับจาก หลอดไฟที่ช่างเขาติดตั้งไว้แล้วตามบ้านนะครับก่อนที่เรานั้นเราก็ทดสอบอีกครั้งว่ามันยังใช้งานได้ปกติ โอเคครับผมตอนนี้ก็พร้อมใช้งานก็พร้อมจะติดตั้งอีกครั้งหนึ่ง ก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อย นี่นะฮะ ไฟสนาม ยามจำเป็นครับพ่อบ้านจำเป็นครับ แก้ไขด้วยตัวเองเบื้องต้นได้ครับ